สวัสดีครับเพื่อนๆ เริ่มเข้าสู่เดือนที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบสอง กันแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเกมไหนสนุกๆ หรือเกมที่เพื่อนๆรอคอยกันบ้าง ก่อนจะไปรับชม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกับเกมที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ Rumbleverse เป็นเกมต่อสู้ตะลุมบอลสุดฮาที่รองรับผู้เล่นได้ถึง สี่สิบ ผู้เล่นกันเลยทีเดียว โดยที่ผู้เล่นสามารถแต่งตัวแฟนตาซีที่มีมากกว่าร้อยรูปแบบ และใช้ไอเทมประหลาดๆในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้เพื่อในการเอาชนะ และยังสามารถปีนขึ้นตึกไปไหนมาไหนได้อีกด้วย และผู้เล่นยังต้องปลดล็อก perk พิเศษ หรือท่าต่อสู้ใหม่ๆได้อีกด้วย ใครที่ชอบแนวเกมต่อสู้แบบเกรียนๆฮาๆมาลองเกมนี้กันเลยนะครับ ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PlayStation สี่ Xbox One และ พี ซี ครับ เกมต่อมา sifu เป็นเกมต่อสู้ที่เน้นศิลปะกังฟู โดยที่ผู้เล่นสามารถปัดป้อง หรือหลบหลีกการโจมตีของศัตรูเพื่อเพิ่ม balance และเมื่อเพิ่มจนเต็มจะสามารถปลิดชีพศัตรูได้ทีเดียวโดยท่าพิเศษ นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถใช้สิ่งของในฉากในการต่อสู้ได้อีกด้วย ถ้าตัวละครตายจะสามารถใช้เครื่องรางชุบชีวิตตัวเองได้ แต่ต้องแลกกับอายุขัยของตัวละคร ถ้าผู้เล่นพาตัวละครไปตายบ่อยๆ ตัวละครของเราก็จะยิ่งแก่ไปเรื่อยๆ และเมื่อมีอายุไปถึงจุดหนึ่งก็จะไม่สามารถคืนชีพได้อีกตลอดไป ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ แปด กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PlayStation สี่ PlayStation ห้า และ พี ซี ครับ เกมที่ สาม Atelier Sophie ทู The Alchemist of the Mysterious Dream เป็นเกมแนว Turn-Based อาร์ พี จี ที่เน้นความสนุกจากการปรุงยาผสมวัตถุดิบ ในซีรีส์สาวน้อยนักเล่นแร่แปรธาตุอย่าง Alette Carletti สาวน้อยนักจัดหาจอมเปิ่น ที่จะมาคอยช่วยตัวละครเอกอย่างโซฟี่ ออกเดินทางสำรวจโลก เพื่อตามหาเพต้า เพื่อนสาวที่หายตัวไป นอกจากนี้ยังมีปาก้า คาเทน่า และโดม ที่เป็นตัวละครใหม่ และขนเรื่องราวสนุกมากมายให้ผู้เล่นได้สัมผัสกัน และยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมายที่จะปลดล็อกออกมา ที่จะมาบอกเรื่องราวความฝันของตัวเอง และนำไปสู่การเรียนรู้ skill ใหม่ๆได้อีกด้วย ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PlayStation สี่ พี ซี และ Switch ครับ เกมที่ สี่ Martha is Dead เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อมาธาได้เสียชีวิตลง และจูเลียผู้เป็นน้องสาวที่ต้องจัดการความบอบช้ำทางจิตใจ และการสูญเสีย และผสมผสานกับความน่ากลัวของสงครามโลกครั้งที่ สอง ที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา ตัวเกมจะเปิดตัวด้วยภาษาอิตาลีที่เป็นภาษาหลักเพื่อให้เข้ากับเนื้อเรื่องและตัวละครมากที่สุด เป็นเกมสำรวจความสูญเสีย ความสัมพันธ์ และจิตวิทยาของช่วงเวลาอันมืดมนของประวัติศาสตร์ที่ผ่านสายตาของหญิงสาวที่ตามหาความจริง แต่ก็ยังมีความลับของตัวเองที่ต้องการปกปิดไว้เช่นกัน ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และ พี ซี ครับ เกมต่อมา Horizon Forbidden West เป็นภาคต่อของ Horizon Zero Dawn เป็นเกมแนว อาร์ พี จี Open World ภาคนี้จะเป็นเรื่องราวหลังจากภาคแรก หก เดือน ตัวเอกของเราจะเดินทางไปยังเขตดินแดนใหม่ที่ชื่อว่า Forbidden West ดินแดนสุดลึกลับที่ทอดยาวมาจากยูทาห์ในสหรัฐอเมริกา ไปจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก เพื่อค้นหาที่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ เมื่อเอลอยได้เดินทางมาถึง Forbidden West เธอได้ค้นพบหุบเขาที่สวยงาม และเมืองที่ถูกทำลาย ซึ่งเต็มไปด้วยสถานที่สำคัญอันโดดเด่นในอดีต ที่เธอไม่เคยค้นพบมาก่อน และเธอได้พบกับเผ่าอื่นๆ ที่บางคนก็ดูเป็นมิตร บางคนก็ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นัก แต่มีบางเผ่าเหล่านี้ได้ค้นพบการเอาชนะเครื่องจักร และใช้พวกมันเป็นสัตว์สงครามในการต่อสู้ เต็มไปด้วยอาวุธที่อันตราย แต่ถ้าชนเผ่าเหล่านั้นได้ครอบครองพลังอำนาจในการควบคุมสัตว์ และถ้ายังติดอาวุธอีกด้วย ก็ยิ่งทำให้พวกมันอันตรายมากขึ้นอีกด้วย พลังที่ว่านี้ยังเกี่ยวกับเหตุการณ์ผิดปกติของธรรมชาติอีกด้วย ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PlayStation สี่ PlayStation ห้า ครับ เกมที่ หก Elden Ring ดินแดนที่ปกครองด้วยราชนีลิก้าผู้เป็นนิรันดร์แหวนเอลเดน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของเอิร์นซีที่ได้ถูกทำลายลงไป ลูกหลานของราชนีมาริก้า ซึ่งเป็นกึ่งเทพทั้งหมด ได้ครองชิ้นส่วนของแหวนเอลเดน ที่รู้จักกันในชื่อเกสรูน และความบ้าคลั่งในความแข็งแกร่งที่เพิ่งค้นพบ ก็ได้ก่อให้เกิดสงครามแบ่งแยกเผ่าพันธุ์ ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นคนของกลุ่ม The Golden Orden ที่ล่มสลายและตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ และได้ออกเดินทางตามเส้นทางสู่ดินแดน ระหว่างทะเลหมอกอันมืดมิดที่ปกคลุมทั่วแคว้น ผู้เล่นจะสามารถสร้างตัวละครได้ โดยตัวเกมยังคงเป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี และตัวเกมยังนำเสนอภูมิประเทศที่แปลกประหลาด และดันเจี้ยนที่ซับซ้อน ซึ่งเชื่อมต่อกันอย่างราบรื่น โดยผู้เล่นสามารถท่องโลกกว้างได้แบบคนเดียว หรือลุยกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้ ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และ พี ซี ครับ เกมต่อมา Life is Strange Remastered Collection เป็นแนวเกม Story List ที่ผู้เล่นจะต้องตัดสินใจเลือกตัวเลือกให้กับตัวละครหลักที่ชื่อว่า Max Caulfield เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อไป และตอนจบจะขึ้นอยู่กับตัวเลือกที่ผู้เล่นเลือกไว้ในแต่ละช่วงของเกม โดยตัวเกมจะนำเสนอเรื่องราวของแม็กตัวละครหลักที่พบว่าตัวเองนั้นมีพลังย้อนเวลาได้ ซึ่งแม็กนั้นก็ทราบว่าจะมีพายุเข้ามาพัดผ่านเมืองของตัวเอง ซึ่งจะพยายามเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ในระหว่างนั้นก็ได้พบเรื่องราวลึกลับอีกมากมาย ในภาคนี้จะเป็นเนื้อเรื่องก่อนภาคต้นฉบับที่เปิดตัวไปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และ พี ซี ครับ เกมที่ แปด Total War Warhammer 3 เป็นเกมแนววางแผนการรบแบบ Real Time Strategy ที่บอกเรื่องราวของโลกต่างมิติอันโหดร้าย และเต็มไปด้วยสงครามที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ธรรมดา โดยในโลกแห่งนี้จะมีผู้ปกครองสุดอำมหิตทั้งสิ้น สี่ คน ซึ่งอาณาจักรที่อยู่คั่นกลางระหว่างโลกของมนุษย์และมิตินี้ คือคริสลอสกับแกงคาเทที่ต้องส่งทหารไปร่วมรบในสงครามในครั้งนี้ ตัวเกมจะให้ผู้เล่นได้ควบคุมกลยุทธ์ในการวางแผนในการรบ แล้วยังมีความเป็นแนวแฟนตาซีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเหล่าผู้กล้า นักรบ ออคหรือ monster ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ บนเครื่อง Mac และ พี ซี ครับ Evil Dead The Game เป็นเกมแนว Multiplayer Co-op ที่ผู้เล่นจะต้องช่วยกันปราบเหล่าปีศาจ ผู้เล่นจะสามารถเล่นด้วยกันได้ถึง สี่ ผู้เล่น อาวุธภายในเกมจะมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบห้า ชนิด โดยผู้เล่นจะสามารถอัปเกรด skill เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครได้อีกด้วย โดยรูปแบบเกมสามารถเล่นได้แบบออนไลน์ที่มีผู้เล่นได้ถึง สี่ คน และยังมีโหมดออนไลน์แบบ พี วี พี อีกด้วย ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PlayStation สี่ PlayStation ห้า Switch และ พี ซี ครับ เรามาถึงกับเกมสุดท้ายกันแล้วนะครับ ถือได้ว่าเป็นเกมที่หลายๆคนรอคอย อย่าง Dying Light ทู ยังคงเป็นเกมแอคชั่นเอาชีวิตรอดแบบ Open World ในมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ที่สามารถปีนป่ายตึกนู้นไปตึกนี้ได้ หากเคยเล่นภาคที่ หนึ่ง มาแล้ว ก็คงจำได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เมืองที่มีชื่อว่าฮาราม ส่วนในภาค สอง ตัวเกมจะพาผู้เล่นไปแถบตะวันตก ซึ่งขนาดของแผนที่จะใหญ่กว่าภาคแรกถึง สี่ เท่า เป็นเมืองที่มนุษย์ที่กระเสือกกระสนที่จะเอาชีวิตรอด เหตุการณ์ของภาค สอง นี้จะเกิดขึ้นหลังจากภาคแรกนานกว่า สิบห้า ปี สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากภาคแรกก็คือ ผู้เล่นสามารถเลือกตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มต่างๆ ได้ แต่บางกลุ่มอาจจะเป็นมิตร สร้างความสันติสุข หรือบางกลุ่มอาจจะเป็นพวกอันธพาล ซึ่งจะทำให้การเล่นของผู้เล่น หรือโลกภายในเกมจะเปลี่ยนแปลงไปอีกด้วย ตัวเกมยังสามารถเล่นแบบ co-op ในภาค สอง ได้อีกด้วย ตัวเกมจะมีวางจำหน่ายวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และ พี ซี ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ มีเกมไหนที่เพื่อนๆสนใจกันบ้าง ฝากมาบอกกันใต้คลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ